สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมแนะนำ modify การปรับแยกซับอิสระให้แอมป์จิ๋วนะฮะแต่ว่าเราก็จะต้องต่อแอมป์จิ๋ว ZK HT สองหนึ่ง สาม จี พ่วงกับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะและก็ใช้ปีกรถยนต์เป็นตัวปรับนะครับ ปรับเสียงนะฮะอุปกรณ์แหล่งจ่ายที่นำมาใช้งานนะฮะค่อนข้างจะใช้หลายตัวเลยนะฮะ Switching Power Supply นะครับแล้วก็ Step Up สอง ตัวนะครับ ซึ่งก็ได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนๆนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สวิตช์ on off ปิดเปิดเนี่ยหน้า contact น่าจะละลายนะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะฮะเพราะว่าสวิตช์ที่ผมนำมาต่อเนี่ยทนกระแสอยู่ที่ สิบห้า แอมป์เท่านั้นนะฮะซึ่ง Switching Power Supply ที่เป็นแหล่งจ่ายเนี่ยจ่ายกระแสสูงสุด ห้าสิบ กว่าแอมป์เลยนะฮะถ้าเราอัดเบสหนักๆใช้งานหนักๆนะครับมีสิทธิ์นะครับกระแสเกิน สิบห้า แอมป์แน่นอนนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะนำมาแก้ปัญหานี้ได้นะฮะก็คือสวิตช์ soft start นะฮะเพราะว่าหน้าสัมผัสหรือว่าหน้า contact ของเขาเนี่ยจะทนกระแสได้สูงนะฮะถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้รีเลย์ที่มีหน้าสัมผัสกระทนกระแสสูงก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับสำหรับการเลือกใช้งานนะฮะเราก็ดูหน้าสัมผัสของรีเลย์นะฮะที่นำมาใช้งานเนี่ยควรจะมีกระแสเนี่ยสูงกว่านะครับกระแสที่เราใช้งานนะครับก็คือดูโหลดตัวที่ผมถืออยู่นะฮะทนกระแส DC สูงสุดที่ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะประกอบด้วย สอง ส่วนนะฮะส่วนที่ หนึ่ง ก็คือการต่อใช้งานสวิตช์ soft start นะฮะก็คลิปที่สองนะฮะก็คือการ modify การต่อแอมป์จิ๋วแยกซับอิสระด้วยการใช้ปีรถยนต์มาควบคุมนะครับซึ่งคลิปที่สองเนี่ยจากการใช้สวิตช์ on off ธรรมดาก็ให้เปลี่ยนเป็น soft start นะฮะ การต่อใช้งานสวิตช์ soft start โดยการใช้สวิตช์ วี พี ห้า ขาเป็นตัวกดปิดเปิด control นะฮะแต่ว่าตัวที่ตัดต่อจริงก็คือรีเลย์หรือว่าหน้าสัมผัสของรีเลย์อยู่ในบอร์ดนะครับสวิตช์เราก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้เลยนะฮะบัดกรีเข้านะครับ และสวิตช์โยกเราก็ใส่ในจุดนี้เลยนะครับ เลือกใช้เอานะฮะทั้งสองสวิตช์นะครับแต่คลิปนี้จะแนะนำการต่อสวิตช์ วี พี นะครับการต่อใช้งานเนี่ยสำหรับไฟบวกลบเนี่ยผมจะต่อ ผ่านขาของตัวรีเลย์เลยนะฮะเพราะว่าเราจะ ทำให้ จุดต่อไฟบวกลบเนี่ยให้กระแสนิ่งๆนะฮะไม่ต้องมาผ่านตัวลายวงจรตรงนี้นะฮะ บัดกรีจากจุดนี้เลยนะครับ ก็ตามที่คู่มือเขาแนะนำมาจากร้านผู้ผลิตนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูวงจรการต่อสายใช้งานกันนะครับ วงจรเริ่มต้นที่แหล่งจ่ายที่เป็นแบตเตอรี่สายดำแดงออกจากตัวแบตไปเข้ากับแจ็ค DC ชาร์จ ออกจากแจ็ค DC ชาร์จสายสีแดงคือสายขั้วบวกของแบตต่อออกจากขั้วบวกของแจ็ค DC มาเข้ากับบอร์ด soft start ขารีเลย์ตามรูปนะครับออกจากขารีเลย์มาเข้า step up ที่ขั้วบวก input ของ step up converter สายสีดำจากแจ็ค DC ชาร์จต่อมาเข้ากับจุด ground ของตัวบอร์ด soft start แล้วจ้ำออกมาหาขา Input ของบอร์ด Step Up คือ Input ลบบอร์ด Boost Converter จะทำการเพิ่มไฟจากแบตเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบหก โวลต์ DC ต่อมาเข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK HT สองหนึ่ง สาม จี บอร์ด soft start จะทำหน้าที่ตัดต่อไฟบวกจากต่อผ่านรีเลย์มาเข้า input Boost Converter ซึ่งกระแสในจุดนี้จะสูงมาก ถ้าเกิดว่าเราใช้สวิตช์ วี ไอ พี ห้า ขาตัดต่อไฟบวกโดยตรงจากแบตจะทำให้กระแสไหลได้ไม่เต็มที่ และจะทำให้สวิตช์เสียเร็ว นี่คือหน้าที่ของสวิตช์ soft start นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะเน้นการต่อสายเดินสายตามวงจรที่แนะนำนะฮะเพื่อทำความเข้าใจในการเดินสายระหว่างอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ในการต่อใช้งานนะฮะนะฮะ บอร์ด boost converter หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้แบต ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับในการต่อใช้งาน และแอมป์จิ๋วในคลิปนี้นะฮะผมจะใช้บอร์ด เอช ที สอง หนึ่ง สาม จี นะฮะและก็บอร์ด soft start พร้อมสวิตช์ วี พี ห้า ขา สิบหก มิลนะฮะ ลำโพง sub ผมใช้ หกจุดห้า นิ้วไว้คู่ของแพทินัมนะครับ บอร์ด boost ผมจะปรับไฟขึ้นเป็น สามสิบหก โวลต์นะฮะ บอร์ดนี้จะใช้ไฟได้สูงสุดที่ สามสิบหก โวลต์ DC ครับ ครับขั้นตอนแรกนะฮะผมจะประกอบสวิตช์ วี พี ห้า ขานะครับเข้ากับตัวบอร์ด soft start ก่อนนะฮะ ซึ่งบอร์ด soft start เนี่ยผมจะใส่สวิตช์ด้านหลังของตัวบอร์ดนะฮะ เพราะว่าเวลาเรานำไปใช้งานเนี่ย เราก็จะใช้งานแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะติด plate นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ทางนี้นะครับสำหรับตัวบอร์ดเขาจะสกรีนตำแหน่งขาไว้อยู่แล้วนะฮะ เราก็ใส่ขาของตัวสวิตช์เนี่ยใส่ลงไปตามที่เขาระบุนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นขา C นะครับ นี่นะฮะด้านล่างนะครับเป็นขา C แล้วก็ใส่เข้ากับขา C ของตัวบอร์ดนะครับ นี่นะฮะ ใส่ลงไปนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ถ้าต่อใช้งานจริงเราต้องยึดสวิตช์ติดเพจก่อนนะฮะ แล้วค่อยทำการบัดกรี นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการบัดกรีตัวสวิตช์ วี พี ห้า ขา สิบหก มิล เข้ากับบอร์ด soft start นะฮะ ต่อไปมาทำการต่อสายนะครับ ครับหลังจากที่ทำการต่อสวิตช์เข้ากับตัวบอร์ดแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเชื่อมระหว่างแบตมาหาตัวบอร์ดนะครับ ก็ตามวงจรเลยนะฮะ ก็คือ อ่า ตัวนี้ผมใช้แบต ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ก็สายเส้นหนึ่งนะฮะ จากตัวแบตนะครับ ก็จะ ขนานออกมาหาแจ็ค DC ชาร์จนะครับ และก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะต่อมาขนานกันออกมาจุดเดียวกันนะฮะ กับตัวแจ็คชาร์จนำสายขั้วลบนะครับของแบตนะฮะมาเข้าขั้วลบ หรือว่า ground ของตัว บอร์ดนะครับ คือจุดนี้นะฮะ สำหรับขั้วบวกนะฮะสายสีแดงนะครับที่ออกจากแบตจะต่อมาเข้าที่ขารีเลย์นะฮะ ซึ่งในบอร์ดเขาจะระบุอยู่นะฮะว่าให้เข้าในตำแหน่ง in นะฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะต่อเข้ากับจุดนี้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะฮะ ก็จะทำให้การไหลของกระแสไฟเนี่ย ถือว่าดีกว่าต่อเข้าในจุดของตัวบอร์ดที่เขียนว่า input นะครับ เข้าแล้วก็ออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีแค่สองขานะฮะ จุดนี้เป็นจุด contact ของรีเลย์นะครับ ทำการตัดต่อนะฮะผมจะเริ่มเติมตะกั่วในลายวงจรในตำแหน่ง ground ก่อนนะฮะ ซึ่งสายสีดำเนี่ยกับสายสีน้ำเงินเนี่ยก็คือขั้วลบที่ออกมาจากแบตนะฮะจะจ้ำกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะฮะได้แล้วนะครับสำหรับตำแหน่ง ground แล้วก็จะเติมตะกั่วในตำแหน่งแบต in นะครับ อ่าแล้วก็จะต่อสายสีแดงจากแบตมาเข้าในตำแหน่งนี้นะฮะ นี่นะฮะ ต่อในตำแหน่งแบต in นะครับ จุดนี้ก็คือจุดไฟบวก main ผ่านนะฮะ ต่อไปก็เติมตะกั่วในตำแหน่ง บวก output หรือว่าแบต output นะฮะ ตัวนี้ก็จะต่อไปเข้ากับบอร์ด boost converter นะฮะ นี่นะฮะจุดนี้จะต่อไปเข้าบอร์ด boost converter นะครับสายสีน้ำตาลเนี่ยผมให้เป็นขั้วบวก แบตเอานะครับที่ออกจากบอร์ด soft start นะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะ ขั้วลบของแบตแล้วก็ ground นะครับต่อจ้ำกันนะฮะ ทำการต่อสายบอร์ด boost converter นะฮะบวก input ลบ input นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะ test ให้ดูก่อนนะฮะว่าที่เราต่อไปเนี่ยต่อจากแบตมาหาตัวบอร์ดเนี่ย ตัวสวิตช์เนี่ยจะทำงานได้หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวลอง on ดูนะครับ อ่านี่นะฮะสวิตช์ทำงานแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะมีการหน่วงเวลาอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะรีเลย์จึงจะตัดต่อนะครับนี่นะฮะ ปึ๊บนะครับปิดก็ปิดเลยนะฮะเปิดก็จะมีช่วงหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับวงจรสวิตช์ก็ใช้งานได้นะฮะ เดี๋ยวมาวัดไฟ output ดูนะครับ อ่า ครับเดี๋ยวทำการวัดไฟให้ดูนะครับ อ่า ในจุดนี้นะฮะเราวัดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ไฟ input นะครับ ยี่สิบจุดสองห้า นะฮะนี่นะครับ ไฟ input ของตัวบอร์ด boost converter นะฮะ อ่า ยี่สิบจุดสองสาม สองสี่ นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ไฟ output นะครับที่ผมจูนไว้แล้วนะฮะมาดูกันนะครับ อ่า สามสิบหกจุดสามเจ็ด นะฮะนี่นะครับคือ วงจรทำงานได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ นำไปต่อเข้ากับตัวบอร์ด แอมป์จิ๋วได้นะฮะนี่นะครับต่อวงจรเสร็จแล้วนะฮะ เริ่มต้นจากแบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะก็ขนานมาหาแจ็ค DC ชาร์จนะครับแล้วก็ สายบวกนะครับมาเข้ากับตัวสวิตช์ soft start นะฮะที่ input ของตัวรีเลย์นะฮะนี่นะฮะขานี้นะครับ แล้วก็ออกขานี้นะฮะมาเข้าตัวบอร์ด boost converter นะครับ ส่วนขา ground ที่ออก ขาขั้วลบที่ออกจากแบตนะฮะมาหาบอร์ด soft start นะครับ นี่นะครับแล้วก็สาย เส้นหนึ่งนะฮะก็จะจ้ำออกมานะครับมาเข้ากับตัว อ่า input V in นะครับของบอร์ด boost converter นะครับนี่นะฮะแล้วก็ออกจาก boost converter ก็มาหาตัว แอมป์จิ๋วนะครับนี่นะฮะผมยังไม่ได้ป้อนไฟนะครับ แล้วก็นี่ก็คือชุดลำโพงที่ทำการทดสอบนะฮะเดี๋ยวมาทำการต่อเชื่อมต่อแล้วก็ทดสอบเปิดเพลงดูนะครับผมจะป้อนไฟเลยนะฮะ ทำการ on สวิตช์นะครับ อ่าติดแล้วนะครับ แล้วก็ on สวิตช์แอมป์จิ๋วนะฮะ อ่านี่ครับพัดลมหมุนแล้วนะฮะ
To the city streets.
การต่อใช้งานแบบนี้นะฮะเราก็ไปประยุกต์ใช้งานกับการต่อโหลดหรือว่าต่อแหล่งจ่ายที่เป็น switching แล้วก็ step up สองตัวได้นะครับเหมือนคลิปต่อไปนะครับ แอมป์จิ๋ว ZK HT สองหนึ่ง สาม จี เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เราต่อยอด modify ก็คือเพิ่มแอมป์จิ๋วขับ sub เข้าไปในจุดนี้ได้นะฮะก็คือ sub out นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็นิยมใช้แอมป์ขับ sub นะครับตัวนี้จะเป็น สามร้อย วัตต์บวก สามร้อย วัตต์นะฮะแล้วก็สามารถบิดเป็น mono ได้นะฮะนั่นก็คือแอมป์ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ซึ่งการต่อใช้งานเนี่ย เราจะเพิ่มไฟแล้วก็มาต่อเข้ากับสองบอร์ดนี้เลยหรือว่าเราจะแยกการเพิ่มไฟก็ได้นะครับเพราะว่าเขาใช้ไฟไม่เท่ากันนะครับนี้ใช้ไฟสูงสุดที่ห้าสิบโวลต์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่ที่สี่สิบห้าโวลต์นะฮะ และก็ตัวนี้ก็สูงสุดอยู่ที่ อ่าสามสิบหกโวลต์นะครับนี่นะฮะ แต่ถ้าเราใช้ลำโพงที่มีความต่างกันเพื่อที่จะได้กำลังวัตต์สูงสุดของแต่ละบอร์ดนะฮะจะมีข้อจำกัดในการปรับเสียงนะครับเพราะว่า ZK สามศูนย์ศูนย์สอง กำลังวัตต์สูงสุดขับได้อยู่ที่หกร้อยวัตต์สามารถใช้ลำโพงสิบนิ้วหรือแปดนิ้วที่สองโอห์มได้เลยแต่บอร์ด เอช ที สองหนึ่ง สาม จี กำลังวัตต์สูงสุดของเขาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบวัตต์ลำโพง sub ที่เหมาะผมว่าอยู่ที่ หกจุดห้า ถึง แปด โอห์มเท่านั้นแต่การปรับเสียงหรือว่าปรับความถี่เนี่ยเราจะใช้ตัวเดียวกันในการปรับซึ่งจะไม่ balance กันนะฮะผมก็เลยมีแนวความคิดว่าจะใช้ pre รถยนต์นะครับมาช่วยเพราะว่า pre รถยนต์เขาจะมีช่องต่อ sub out อยู่แล้วนะฮะและสัญญาณเสียงเราก็ยังใช้ของตัวบอร์ด เอช ที สองหนึ่ง เหมือนเดิมการต่อแบบนี้เราก็ปรับ sub แยกอิสระได้เลยนะครับ จุดที่เราจะต่อ pre รถยนต์ก็ต่อในตำแหน่ง pre ไมค์นะฮะในจุดนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะเหมือนเราต่อ ZKM เข้าไปนะครับเพียงแค่ใช้ pre รถยนต์แทนเท่านั้นนะครับหลักการทำงานในการต่อในคลิปนี้นะครับ pre รถยนต์จะรับสัญญาณเสียงจาก ไอ ซี Bluetooth ของตัวบอร์ด เอช ที สองหนึ่ง นะครับมาทำการปรับแต่งด้วย pre รถยนต์แล้วแยกสัญญาณออกมาหา volume main หลักเข้าไปใน preset ของ pre รถยนต์นะครับเราก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้ปกตินะฮะแต่สัญญาณ sub out จาก pre รถยนต์เนี่ยเราจะต่อมาเข้ากับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง โดยตรงเลยนะฮะก็คือเราเอาสัญญาณ sub มาขับแอมป์ขับ sub โดยตรงเลย ก็ถือว่าเป็นการแยกปรับได้อิสระนะฮะเราสามารถปรับที่ pre รถยนต์ได้เลยโดยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับตัวบอร์ด เอช ที สองหนึ่ง ถือว่าเป็นการแยกปรับแอมป์ขับ sub อิสระได้โดยตรงนะครับ มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์และวงจรในการต่อสายกันนะครับแอมป์จิ๋วสองบอร์ดนะฮะก็คือ
ในคลิปนี้นะฮะก็จะมี
เอช ที สองหนึ่ง สาม จี นะฮะแล้วก็ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับแล้วก็ Step Up Boost Converter สองตัวนะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ และก็ตัวปีรถยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปีเจ็ด band นะฮะไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับในส่วนของไฟเลี้ยงนะฮะผมจะใช้ switching สิบสอง โวลต์ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม แอมป์ตัวนี้นะฮะซึ่งจะใช้ สิบสอง โวลต์เนี่ยไป up ไฟไปเลี้ยงแอมป์ทั้งสองบอร์ดนะครับ ถ้าเราจะปรับไฟเป็น ห้าสิบ โวลต์ไปเลี้ยง ZK สามศูนย์ศูนย์สอง เพื่อที่จะได้กำลังวัตต์ที่สูงสุดนะฮะผมแนะนำให้ใช้ switching หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับถึงจะเหมาะสุดในการใช้งาน มาดูวงจรการต่อสายสัญญาณกันก่อนเลยครับ ต่อซ็อกเก็ตในช่อง To Mic Board Audio In มาเข้า Input เอ ยู เอ็กซ์ In ของปีรถยนต์ ต่อสัญญาณ Front Output ออกจากปีรถยนต์มาเข้า Socket to Mic Board Audio Out ของ ZK เอช ที สองหนึ่ง สาม จี ต่อสัญญาณ Sub Out ออกจากปีรถยนต์มาเข้าแอมป์ขับซับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ขับลำโพงซับเบส สิบ นิ้ว Impedance ลงที่ สอง โอห์มลำโพงซับเบสตัวที่ สอง ต่อออกจาก ZK เอช ที สองหนึ่ง ช่องซับเบสขับลำโพงซับ หกจุดห้า นิ้วต่อ Impedance ที่ สี่ โอห์มลำโพงซ้ายขวา เสียงกลาง สี่จุดห้า นิ้ว ห้าสิบ วัตต์ สี่ โอห์ม เสียงแหลม สอง นิ้ว ยี่สิบ วัตต์ สี่ โอห์ม การต่อแบบนี้ซับเบส ZK สามศูนย์ศูนย์สอง จะปรับแยกอิสระโดยปีรถยนต์ การต่อแบบนี้เราสามารถปรับแอมป์ขับซับแยกอิสระได้เลย เสร็จแล้วต้องสับสวิตช์หนึ่ง สอง สาม ลงมาด้านล่างนะครับ ตามลูกศรที่ชี้อยู่นะครับ ที่จะต้อง modify เพิ่มเติมนะฮะนั่นก็คือสายสัญญาณนะครับ จะต้องแปลงใส่นะฮะ ในส่วนของสายสัญญาณเนี่ยอ่า input output ที่เป็นสัญญาณ main หลักที่ออกจากบลูทูธนะครับ เราจะใช้ฝั่งหนึ่งเป็น อาร์ ซี เอ jack นะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งจะเป็นในส่วนของแจ็คสาม pin แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะสาธิตการต่อให้ดูนะฮะ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะอยู่แอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเข้าปีรถยนต์นะครับ แล้วก็ sub out ที่ออกจากปีรถยนต์นะครับ เราจะต้องต่อออกจากแจ็ค อาร์ ซี เอ ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ modify มาเป็น สาม pin แบบนี้นะครับ จะไปต่อเข้า input ของ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ แบบนี้นะครับ การต่อก็จะมีสัญญาณซ้ายขวาและก็ ground ของสัญญาณนะครับ ทั้ง สอง เส้นนะฮะ ผมต่อแบบนี้เพื่อที่จะให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ถ้าเราต่อใช้งานจริงเราก็ต้องใช้ท่อหดหุ้มสายให้เรียบร้อยนะสองเส้นนี้จะต่อเข้าในจุดปรีไมค์ของบอร์ดแอมป์จิ๋ว ZK เอช ที สองหนึ่ง สาม จี นะครับ ต่อไปเป็นการต่อสายสัญญาณ sub out ที่ออกจากปีรถยนต์มาหา ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ครับเสร็จแล้วนะฮะ ก็ทำการต่อสายสัญญาณตามวงจรนะฮะ อ่า เส้นแรกนะฮะ เราก็เสียบที่ซ็อกเก็ต to mic board audio in ของตัว เอช ที สองหนึ่ง สาม จี นะฮะ นี่นะครับ ก็ต่อมาเข้า เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับนี่นะฮะนะครับ แล้วก็ออกจาก output front นะครับ ในส่วนนี้เราจะออกจากในจุดไหนก็ได้นะฮะ จะจุด rear หรือว่า front ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเขาจะมีสอง output นะครับ ต่อจากนี่นะครับ output front นะครับ แล้วก็มาเข้าในซ็อกเก็ตตำแหน่ง to my board audio out นะครับของ ZK เอช ที สองหนึ่ง สาม จี นะฮะ ก็เหมือนกับเราต่ออ่า ZK แอมป์ pre mic นี่แหละฮะ แบบเดียวกันเลยนะครับ sub out นะครับ ต่อ sub out จาก pre รถยนต์นะฮะ มาเข้า Input ของ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ในส่วนของสัญญาณก็เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าเราต่อใช้งานเราก็ต้องถ่ายทอดหดดีๆนะครับ นี่นะ ผมต่อเพื่อจะให้เห็นเฉยๆนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสายสัญญาณตามวงจร เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นวงจรการต่อภาคจ่ายไฟนะฮะว่าเราจะต่อยังไงนะครับ เพราะว่าภาคจ่ายไฟเนี่ยเราใช้ switching ตัวเดียวนะฮะ และก็ใช้ step up สองตัวนะครับ มาดูกันฮะ
ไฟ DC สิบสอง โวลต์จาก Switching Power Supply จะถูกตัดต่อขั้วบวกด้วย Main Switch On Off ไฟ สิบสอง โวลต์จากขาสวิตช์ on ต่อมาเข้า B บวกกับรีโมทของ pre รถยนต์ขั้วลบของ Switching ต่อมาเข้าขา ground ของ pre รถยนต์โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านสวิตช์ไฟ สิบสอง โวลต์จาก Main Switch On ต่อมาเข้า Input บวกของ Step Up Boost Converter ตัวที่หนึ่ง Input ลบจ้ำตรงจาก Switching ได้เลย Step Up Boost Converter ตัวที่สองจากขนานแหล่งจ่ายกันออกมาดังรูป
เลย
Step Up Boost Converter ตัวที่หนึ่งจะอัพไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สี่สิบห้า โวลต์มาเลี้ยงแอมป์ขับ sub ZK สามศูนย์ศูนย์สอง Step Up ตัวที่สองนะฮะจะ boost ไฟ สิบสอง โวลต์เป็น สามสิบหก โวลต์มาเลี้ยง ZK เอช ที สองหนึ่ง สาม จี และนี่ก็คือวงจรภาคจ่ายไฟแอมป์จิ๋วที่ใช้ Switching Power Supply สิบสอง โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์จ่ายให้ pre รถยนต์ หนึ่ง ตัว Step Up สอง ตัว แล้วก็แอมป์จิ๋วอีก สอง ตัวนะครับ วงจรนี้จะใช้ pre รถยนต์ในการปรับเสียงแอมป์จิ๋ว ZK เอช ที สองหนึ่ง และก็ปรับ sub แยกอิสระ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง โดยไม่ได้ผ่าน volume main ZK เอช ที สองหนึ่ง แต่ยังใช้บลูทูธของบอร์ดแอมป์จิ๋ว ZK เอช ที สองหนึ่ง อยู่นะครับ
ทำการต่อสายตามวงจรที่ผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการป้อนไฟให้กับวงจรนะฮะ ผมจ่ายไฟให้กับ switching ก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ไฟ สิบสาม โวลต์มา แล้วก็มาจ่ายให้กับ step up สองตัว สามสิบหก โวลต์ต่อให้ ZK เอช ที สองหนึ่ง สาม จี นะฮะ และก็ สี่สิบห้า โวลต์ต่อให้กับ แอมป์ขับ sub นะครับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ตัว เอช ที สองหนึ่ง นะครับตอนนี้ pre รถยนต์ก็ติดแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ไฟ สิบสอง โวลต์จาก switching โดยตรงนะฮะ เดี๋ยวทำการ เชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงนะฮะ ตอนนี้ main volume ของวงจรจะ control ด้วย volume ของ pre รถยนต์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะต้อง เพิ่มเสียงจาก pre รถยนต์ก่อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณจาก pre รถยนต์จะมาหา main volume ของ เอช ที สองหนึ่ง นะ ในช่วงแรกของเพลงนะฮะ ผมจะปรับ preset ของ เอช ที สองหนึ่ง สาม จี ก่อนนะฮะ แล้วจะค่อยๆมาเพิ่ม sub bass จาก pre รถยนต์นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะฮะ
Found the light in me that I couldn't find.
So when I put you lovers in the
เดี๋ยวผม จะปรับ sub bass ที่ pre นะฮะ เห็นหน้าลำโพงสิบนิ้วตู้ด้านซ้ายมือไหมฮะ นี่นะครับ
พอดีแล้วนะฮะ
ขยับเพลงติดลิขสิทธิ์นะฮะ ผมก็เลยต้องเอาเสียงออกในบางส่วนนะครับ จริงๆแล้วเปิดลองได้ยาวกว่านี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะครับว่า ปรับเพิ่มลดเสียงแยกได้นะฮะ เราปรับที่ pre นะครับ สังเกตดูหน้าลำโพงเอาแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ ครับจะเห็นว่า step up นะครับจะขยับนะฮะ เพราะว่าอยู่หน้าตู้ sub bass นะครับ เป็น sub สิบนิ้วนะฮะ เพราะว่าเปิดเสียงดังนะครับ ก็ขยับตามจังหวะของตู้เลยนะฮะ จะมีการสั่นของอุปกรณ์อยู่หน้าตู้นะฮะ อาจจะไม่ได้เหมือนเราต่อลงในตู้นะครับ ครับและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการต่อ Modify แอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับ ในบอร์ดของ ZK-HT สอง หนึ่ง สาม จี นะครับ เราต่อ sub แยกอิสระนะฮะ อาจจะใช้ตัวปีรถยนต์นะครับมาช่วยปรับนะครับ ซึ่งวงจรและก็การต่อนะครับ ผมก็ขึ้นให้ดูนะฮะ เป็นแนวทางนะครับ เราก็สามารถปรับใช้ได้แล้วแต่นะครับว่าท่านจะใช้ในแบบไหนนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ผมต่อแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาเราใช้แอมป์ร่วมกัน แล้วก็ volume ร่วมกันแล้วเนี่ย เวลาแยกปรับเนี่ยมันไม่ได้นะฮะ เพราะว่าแอมป์สองตัวเนี่ยกำลังวัตต์ไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ลำโพง sub สองตัวเท่ากันนะครับ แล้วก็ปรับให้ balance ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ต่อให้ยุ่งยากแบบนี้ก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆนัก DIY นะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับที่ดูคลิปมาจนจบนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจนะฮะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกริ่งกับ Channel JEK DIY นะครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุน Channel JEK DIY ก็กดที่ปุ่มขอบคุณได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ